โปรโมชั่นแรงมากก็คือโปรโมชั่น3 บาท ซึ่งพี่ก็บอกไอ้นกบอกให้นกเรา สงสัยต้องแก้ผ้ากันแล้วว่ะมึง นกบอกจริงเหรอ เราต้องใส่เป็น diaper เพราะเราอายุ3 ขวบแล้ว
นี่คือโฆษณาที่ผมดู
ใช่
ใช่
คำว่า passion นี่มันกว้างมาก เรามอง passion กับทุกอย่างที่เราชอบทำสิ่งแรกเราต้องชอบก่อน ว่าเราอยากทำ วัยรุ่นสมัยนี้ไม่อยากทำงานบริษัท corporate แล้ว
ครับ
ทุกคนอยากจะมีเป็นตัวของตัวเอง ในการเรียนรู้ก็จะเปลี่ยนไป มหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีความหมาย
ครับ
เท่ากับสมัยก่อน
พี่ดุงใช้เวลาเป็นอยู่ที่นั่นประมาณสัก14 ปีได้ไหม
พี่อยู่ 14 ปีที่นกแอร์ ถามว่าเจอวิกฤตไหม เจอวิกฤตของนกแอร์นี่เป็นอย่างนี้ คือเราต้องนึกถึงเสมอว่ามันมีอยู่2จุด ในจุดแรกก็คือในเชิงของลูกค้า
ครับ
จุดที่ 2 คือพนักงาน
ครับ
เราอยู่ใน Service Business Service Business เป็นอะไรที่เราจะต้อง make sure ว่าเราต้อง in touch กับ
กับลูกค้า
ลูกค้าของเรา แล้วเราก็ต้อง in touch กับลูกน้องของเรา
ครับ
แล้วทำยังไงให้ run fair กับลูกน้องของเราด้วย
ครับ
ในเชิงของลูกค้าเองพี่เผอิญตอนนั้น Twitter มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมา พี่ใช้ Twitter เป็น communication ลูกค้าตลอด มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถแก้ปัญหาได้ทันที
ครับ
หลังจากนั้นพอไอ้ Twitter มันเริ่ม work ขึ้นมาปุ๊บคนมันเริ่มติด เพราะว่าเราแคร์ผู้โดยสาร คือทุกครั้งที่เราแก้ปัญหาอันหนึ่งเนี่ย มันกระจายไปอีกหลายคนที่นั่งอ่าน
ครับ
อันนี้คือจึงได้ของเชิงของโซเชียลมีเดียนะ พี่ใช้เป็นประโยชน์มากในเชิงของการที่เราจะช่วยทำให้นกแอร์เนี่ย popular
อืม
อันที่สองคือในด้านของ staff พนักงาน เราเป็นคนที่ถึงแม้ว่าเรารู้จักคนเยอะ เราเป็นนายเราทำอะไรก็ได้อะ
ครับ
เราก็ทำตัวให้มันติดดิน พอมันติดดินปุ๊บแล้วเนี่ย เราเองจะไม่มีการเลยนะที่จะเป็นกลุ่มเป็น clique clique เดียว
อืม
เราจะแฟร์กับทุกคน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็น lonely world นะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปปาร์ตี้ทุกวันได้อะ ถ้าไปอันนึงต้องไปอีกอันหนึ่งอะเพราะฉะนั้นเราตัดสินใจไม่ไปดีกว่า
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็เลยไม่มีการมี social interaction กับลูกน้องแบบนั้น
เป็นกวน
ใช่ มันไม่ได้ มันเยอะไป ตอนหลังคนมันเป็น3-4 พันคนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ๆครับ แต่ทุกคนที่เข้ามาเจอพี่ดุงทำงานกับพี่ดุงก็คือว่าได้สัมผัสกับพี่ดุงนี่คือทุกคน
กันเองเลย
ใช่ขอเซลฟี่ขออะไรกันหมดทั้งหมดใช่
เอออันนั้นโอเคแต่จากการที่ไปโซเชียลอยู่เนาะไปกินข้าวด้วยเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยพี่ทำไม่ได้หมดทุกคนไง
ครับ ครับ
พอไม่ได้ทุกคนปุ๊บเราก็เลย อย่าทำเลยดีกว่า
ฉะนั้นพี่ดุงรู้ไหมว่าน้องๆอ่ะเขารอช่วงเวลาไหนรอช่วงคริสต์มาส ที่จะมีงานเลี้ยงบริษัทและได้เจอพี่ดุง
ใช่ ก็เจอ
เขาจะแห่กันมาหาพี่ดุง
คริสต์มาสโอ้โหสนุกมากใช่ไหมปาร์ตี้เราก็แจก
ครับ
iPhone โยนกันไปโยนจำได้สนุกสนาน
ครับใช่ครับ
คือน่าเป็นช่วงเดียวที่พี่จะได้กินเลี้ยงกับทุกๆคนพร้อมๆกันอันนั้นโอเคแต่ให้เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี่พี่ทำไม่ได้
นี่คือหลักการของการบริหารของพี่ดุงนะครับไม่ว่าจะมี passion กับลูกค้าหรือว่าจะเป็น passion กับพนักงานด้วยกันเองนี่เป็น strategy อันหนึ่งที่จริงๆ CEO หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ทำตามวิธีนี้แต่พี่ดุงมี strategy ที่เฉียบคมมากๆนะฮะทีนี้พอหลังจาก ผ่านช่วง14 ปีมาพี่ดุงตัดสินใจ ลาออก
จริง ๆ แล้วเนี่ย ในหลักการคือเราเข้าตลาดหุ้นได้เรากำไรพันเป็นพันพันล้านถูกไหม <coughs> พอพันพันล้านปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็เราเจอปัญหาเดี๋ยวพี่จะเล่าปัญหาให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งคือ เราจะเริ่มขาดทุนเนี่ย เพราะว่าคู่แข่งมาแบบแรงมาก Lion Air อันนี้บอกตรงๆเลย Lion Air เนี่ยจริงๆ พี่ต้องการจะ prevent นะไม่ให้มันพังตลาดมันพัง aviation พังเนี่ยโดยการที่ไปเจอเขาก่อน พี่ไปเจอเขาที่อินโดกับไอ้นกตั้งหลายรอบ บอกเฮ้ย you จะเข้าเมืองไทยนี่ you ค่อยๆเข้านะ เพราะตลาดเราจะโตไม่ทันถ้าเกิด you มาเร็วเขาบอก โอ้ย ประเทศไทยเหรอ I ไม่ต้องการที่จะมาบุกเลย ไม่ใช่เป็น center of my attention เลย
อ๋อครับ
มันก็บอกงี้ ปรากฏว่าเราเข้าตลาดหุ้นเสร็จตู้มปุ๊บ Lion มาปี 14 เข้าที่ 20 ลำเลย 10 ลำ
อืม
7 ลำ 10 ลำ คือ mass เลย แล้ว dump ราคา มันเลยเกิดทำให้เป็นปัญหาของไอ้
ตลาดทั้งหมด
ตลาดมวนไปหมดเลยจนกระทั่ง กำไรของทุกคนหดหายหมด แล้วการที่เราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ถือว่าตอนนั้นพี่บอกว่า Lion Air เข้ามาทำลายตลาด แล้วตัวเองก็ suffer ด้วย ซึ่งก็ไม่ควร จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าค่อยๆโตนะ พี่บอกได้เลยว่า Lion Air ก็จะรวย เราก็รวยแล้วก็แอร์เอเชียก็รวย โดยที่ผู้โดยสารเองก็จะได้รับราคาที่แฟร์เหมือนเดิม
ครับ
แต่เขาไม่เขามาถึงเขาจะต้องการจะ คิดว่า dominate ตลาดเขาโครมมาเสียตังค์เป็นไม่รู้กี่พันล้านนะ
อืม
จากทำมา anyway point ของพี่คือ พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราเข้าตลาดหุ้นเสร็จปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยทันที จากที่เรา มีการตัดสินใจได้เร็ว
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ละ มันจะมี committee 1 committee 2 มี audit committee มีโอ้โหมีเป็นเรื่องเป็นราวทุกอย่าง จะต้อง report หมดเนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่ะมันก็เริ่มอึดอัดละ
มันไม่ dynamic เหมือนแต่ก่อน
บอกว่า ไม่ dynamic
ครับ
และการแข่งขันแบบนี้ถ้าไม่ dynamic
ไม่ทัน
ไม่ทันเขา แน่นอน อันที่หนึ่งนะ ข้อที่สองคือ เริ่มมีไอเดียเข้ามาเยอะแยะไปหมด all over the place ฟุ้งละฟุ้งไปไปมาเยอะซะจนที่แบบเราเริ่มเบื่อแล้วไง
ฟุ้งแล้วเริ่มฟุ้ง ครับ
ตอนนั้นจริงๆ แล้วเข้าตลาดหุ้นเสร็จแล้วพี่เนี่ยมี obligation อยู่ได้ต้อง 3 ปี จริงๆ ใจจริงลึกๆ ก็คือว่ามันพอละ
ครับ
แต่ก็อยู่ต่อเพราะว่าตามกฎหมายของกลตเราต้องอยู่ต่อใช่ไหมถึง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
3 ปี พอตอนหลังๆเนี่ยมันเริ่มแบบพอแน่นอนพอบริษัทไหนที่จะเริ่มมีการขาดทุนจากการพวกนี้มาปุ๊บ cost สูงขึ้นขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยเราเองตัดสินใจก็ไม่ได้กลายเป็นบอร์ดต้องตัดสินใจทุกอย่างอะไรพวกนี้พี่ก็นึกในใจว่ามันไม่ใช่เราแล้วไงพอมันไม่ใช่เราแล้วเราบอกว่า
อืมอืม โอเคถึงเวลา
ไปดีกว่า
พอตัดสินใจลาออกผมถามจริงๆครับพี่ดุ่งว่างอยู่ได้กี่วัน แล้วมีคนมาชวนไหม
พี่ไม่ จริงๆอ๋อ ชวนทำสายการบินใช่ไหม
ใช่
พี่ออกจากนกแอร์ยังไม่ถึงออกเลย ออกมาได้3 วัน ทาง ไทยเวียตเจ็ตก็มาละ
อืม ปัจจุบันนี้มันเรียกว่ายุคโควิดเลยดีกว่าพี่ดุงพอยุคโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบกับในเมืองไทยขนาดไหนในภาพที่พี่ดุงมอง
โอ้โห กระทบมหาศาลครับ เพราะว่าความตั้งใจของพี่คือต้องการจะ launch OTA เนี่ยตั้งแต่ออกจากนกแอร์เลย
ครับ
พี่ก็บินไปที่ LA Las Vegas เพื่อศึกษาเรื่องของการทำ OTA แล้วตอนนั้น แล้วก็จ้างเทคโนโลยีพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ร่วมกับจริง ๆ แล้วเนี่ย บอกได้เลยตอนนี้ว่าพี่กำลังจะ co กับ CNN Global เลยนะ
ครับ
รอบโลกก็คุยกับ CEO แล้วทุกคนก็happy
ครับ
แล้ว <laughs> แล้วก็ในเชิงของประเทศไทยเองก็เริ่มที่จะคุยเรื่อง medical tourism ด้วย ซึ่งก็ดีลกับ BDMS แล้ว แล้วก็พี่ก็ไปเปิดบริษัทพี่ที่เซี่ยงไฮ้แล้ว
โอ้ครับ
คือทุกอย่างพร้อมในการปูเนี่ยมาตลอดเนี่ย2-3 ปีก่อนโควิดนี่แหละ
ครับ
เราก็กะจะ launch medical tourism เนี่ยปีนี้ตอน February ปรากฏโควิดมา โอ้โห โควิดนี่พี่เจอวิกฤตจากนกแอร์มา ไม่รู้กี่อันนะ
ครับ
จะเป็นน้ำท่วม หรือจะเป็น financial crisis
ครับ
ที่เราเจอมาหลายหนแล้วประท้วงปิดสนามบิน
ครับ
อันเนี้ยหนักสุด ตลาดของไอ้ hospitality เนี่ย
ครับ
พังหมดเลย
ครับ
พังหมดจริง ๆ แล้วก็ คนก็ไม่เข้าใจคำว่าไอ้ตัวไวรัสเนี่ย ข้างโลกไม่เข้าใจนะ
ครับ
ซึ่งก็ตอนแรกก็ควานหากันงงไปหมดเลยอะแต่ที่แน่คือมันต้องวิธีการรักษาไวรัสก็คือล็อกดาวน์ สายการบินนี่พังกระเจิง
ครับ
ส่วนโรงแรมก็พังด้วยเหมือนกัน
ครับ
คือเป็นอะไรที่พี่คิดว่ามันยากที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา
ครับ
ในเชิงของการทำธุรกิจของโดยเฉพาะท่องเที่ยว
ครับ
โดยซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศของเรา
ครับ
ก็ทำให้เราเนี่ยต้องหาวิธีการแก้ไขไปเรื่อยๆ
ครับ ทีนี้พี่ได้มองหาหนทางที่แบบจะช่วย support อะไรในเหมือนพูดง่ายเหมือนช่วยชาติเหมือนครั้งที่แล้ว
ใช่ คือในระดับชาติเองเนี่ยพี่ก็ นัดไปเจอรัฐมนตรีท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ไปเจอรัฐบาล
ครับ
พี่เองเนี่ยก็เข้าไปฟังปัญหาเขา ที่ภูเก็ตตอนที่เขามาประชุมกัน
ครับ
พี่ก็เลย came up with idea ที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ ให้เขาคุยกันก่อน
ครับ
เพราะข้างในเหมือนกับว่าต่างคนต่างไปคนละทาง ซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะคือพี่เข้าใจว่าเราเจอปัญหาตรงนี้ เราก็ต้องพยายามแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
แต่ความที่มันไม่ synchronize กันเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้มีปัญหา พี่ก็ได้คุยกับผู้ว่าททท ก็ทำให้เราสนิทกันนะว่า
ครับ
เฮ้ยเราจะช่วยไงวะตรงนี้ เราพี่ก็ไปคุยกับสถานทูตจีน
ครับ
ก็พยายามจะคิดว่าเอ้ยเขาผ่านตรงนี้มาเขาไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าจีนนี่เป็นตลาดใหญ่เข้ามาในประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงการท่องเที่ยวเราเนี่ย synchronize กัน แล้วก็จะไปเจอคุณหมอ หมอยงด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งมีเรื่องของหมอเขามีความคิดว่ายังไง แล้วก็พยายามจะให้เขาคุยกันอะพอตอนหลังนี้รู้สึกว่าเขาจะคุยกันละพอคุยกันแล้วเราก็ดึงตัวเองออก
อืม
เพราะเราเองก็ไม่อยากจะไป เราไม่มีหน้าที่ในเชิงของรัฐบาลที่เข้าไป
อ่า
ยุ่งมากมาย ส่วนในเรื่องของเราเองเนี่ยเราต้องกลับมาดู ในเชิงของการที่จะช่วยเหลือไอ้ domestic market ของเราเหมือนกัน
ครับ
เราเองก็เป็นแค่หนึ่งใน voice ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในรัฐบาล such a way ที่คนเขามองได้ว่า เราไปมีอำนาจในการที่จะได้เด่นจากเอเจนซี่อื่น
อืม
เราเป็น travel company อะ ถ้าเราไปอยู่ในศบคด้วยเข้าไปประชุมด้วย เท่ากับว่าเราเองกำลังเป็น conflict of interest ว่า
ใช่ครับ
เราไปทำให้รัฐบาลโดยที่เราเอาชื่อเรามาเป็นหลักแล้วคนอื่นจะไม่ได้ พี่ก็ไม่เอา พี่ก็ไม่ไปอยู่
ครับ
พี่ถอนตัวดีกว่า แล้วก็มาช่วยกันตรงนี้ดีกว่า
อืม
โดยการที่เราเองก็พยายามจะสร้างแบรนด์ของเราให้มันฮอต เพราะ tech ของเราก็เกือบจะเสร็จแล้ว
อืม
really cool นะ tech ของเราก็เกือบจะเสร็จแล้วอยู่ที่อเมริกา
ครับ
ซึ่งเรากำลังรอจังหวะ launch เหมือนกัน
อืม
นะครับ ส่วนในด้านของสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เลย คิดก่อนว่าถ้ามันในเชิงของ domestic market ซึ่งเราโชคดีนะ
ครับ
ที่มีการท่องเที่ยวในประเทศ แต่ก็ยังไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะมีที่สมุทรสาคร whatever แต่อย่างน้อยเนี่ย เราเริ่มมีกิจกรรมเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ที่มัน solid ที่เราจะ launch กลับมาได้เร็ว อันนั้นคือเป็นส่วนที่พี่เข้าไปช่วยอีกจุดหนึ่ง
ครับ
อีกจุดหนึ่งก็คือช่วย airlines ถ้ามองทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย ในเชิงของ long haul นะ ซึ่งเป็นอะไรของประเทศไทยเองเนี่ย มันไม่เหลือใครแล้วอะนกสกูตก็ไปแล้ว การบินไทยก็ล่อแร่
ครับ
เหลืออยู่คนเดียวคือไทย ACX
ครับ
เขาขอให้พี่ช่วย
อ่า
พี่ก็เลยเอื้อมมือเข้าไปช่วย
ครับ
ที่จะทำไงก็ตามที่ให้มันสามารถรอดได้
อืม
โดยการที่เราก็มี know how เรามี experience แล้วเราก็มี connection กับพวก ที่ทำธุรกิจ airline ทั้งหลาย ตอนนี้ก็เข้าไปเต็มตัวเหมือนกันที่เข้าไปช่วยตรงนี้
ตอนนี้ตัวแบรนด์ใหม่ที่พี่ดุ่มกำลังจะ launch เนี่ย ตกผลึกเรียบร้อย ชื่อแบรนด์
Yes ชื่อ Really Cool Go
โอเค
นะครับ เหตุผลที่พี่ต้องการจะทำเรื่องของ OTA เนี่ยมาจากจุดที่ว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์รวมของการท่องเที่ยวใน Southeast Asia ที่ดังมาก
ครับ ครับ
ระดับโลก แต่ในขณะเดียวกันเราเองเนี่ยไม่มี OTA ของเราอะ
ครับ
ที่เป็นของโลกอะ
ระดับโลกอืม
ทำไมอะ แล้วเขามาอยู่ที่นี่หมดแล้วอะ
ครับ
จะเป็น booking.com หรือจะเป็น TripAdvisor หรือจะเป็น Priceline เขาออฟฟิศเขาอยู่ Central World กับตึกจามจุรีอยู่เนาะ
ครับ
แล้วทำไมเราไม่มีของเราเองอะ
ครับ
เราน่าจะมีของเราเองหรือเปล่า ซึ่งอันนี้แหละก็เหมือนกับนกแอร์นะ
อ่ะ
ช่วยชาติอะ
ครับ
ความเป็นไทยเนี่ย
ครับ
ของเราก็จะเข้ามาเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พี่เนี่ยอยากจะทำ และให้มันเด่น
อืม
ของเราเป็นระดับโลกได้เหมือนกัน
อืม
ถึงได้ join up กับ CNN ไง
ครับครับ
ถึงบอกว่าเฮ้ยเราทำอะไรที่มันแปลกจากของคนอื่นไหมเอาเทคโนโลยีที่แปลกจากคนอื่นไหมเข้ามาผสมผสานไหม
อื
เราก็ได้คุยกับหัวเว่ยก็เอาเทคโนโลยีหัวเว่ยเข้ามาผสมผสานไหม
อืม
คือทำอะไรก็ตาม ถ้าเราจะ launch ออกมาแล้วเนี่ย มันต้องไม่เด่นน้อยไปกับของโลกเขา
ครับ
ในที่สุด
ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการจะทำ
โหนี่คือเป็น passion ระดับประเทศอีกแล้วกับ Product ตัวใหม่
อันนี้คือเป็นระดับโลกเลยคราวนี้เราต้องการจะ
ครับ
ให้มันดังระดับโลก
ณวันนี้ในจุดนี้นี่คือผู้คนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ซึ่งมันแบ่งได้เป็นหลาย category ไหมครับพี่
ใช่ครับ คือวิธีการของเราคือ คนอื่นเขาจะมาเรื่อง price war พี่พยายามจะดีไซน์ออกมาให้มันเป็น more emotional คือแยกเป็น category เป็นการท่องเที่ยวแบบ family adventure romance เหมือนกับ DTAC ที่เราทำ D medium D light
อืม
D max
ครับ
ใช่ไหมคือแล้วแต่คนจะชอบแบบไหน โดยการที่เราจะ work กับ direct contact กับโรงแรมทั้งหลายเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ให้แบ่งเป็น category เลย
ครับ
ถ้าเป็น family โรงแรมของ you ที่ I recommend ต้องเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ที่เหมาะกับ you แน่ๆ ถ้าเป็น adventure ก็เป็นแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็เป็น romance ก็เป็นแบบเนี้ย you จะได้สิ่งที่ you ต้องการ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง hunt ราคาว่าอะไรถูกกว่าแพงกว่าตลอดเวลา
อ๋อคือมันเป็นรูปแบบแพ็กเกจออกมา
เราดีไซน์เลย you ดีไซน์เองในอนาคตจะดีไซน์เองเลย คือ you บอกว่าอยากเที่ยวแบบ Family แบบเนี้ยแล้วไม่ใช่แค่เมืองไทยนะ
ครับ
I mean ทั่วโลก
ทั่วโลก
I ต้องการเป็น Family นะ I ต้องการจะเที่ยววันนี้นะ วันที่แล้วอยากจะไป destination แบบนี้นะ you เลือกให้ I หน่อยดิ นี่คือเป็นแบบถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะไปประเทศไหน
โอ้งั้นเป็นระบบ
หรือ
AI นะฮะ
ใช่เขาจะมาผสมผสานในเชิง machine learning
ครับ
อันที่สองก็คือว่าสมมุติว่า you ไม่รู้จะไปไหน you ก็ explore ได้เลยบอกเออเออฉันอยากจะไปสกีอ่ะ อีกหน่อยเนี่ย เราจะทำเทคโนโลยีของเราที่มาสามารถ select ให้ you ได้เลยว่าสกีตอนเนี้ยที่วันที่คุณอยากไปเนี่ยมันมีที่ไหนบ้าง
อ๋อที่ไหน the best นะในช่วงที่เราว่าง
ในช่วงที่เปิด แล้วอยากจะไปประเทศไหน
อืม น่าสนใจมากๆครับพี่ครับ
แล้วก็เจาะเข้าไปเรื่อยๆ แต่เทคโนโลยีค่อยๆทำขึ้นมานะ
ครับ
นี่คือพูดถึง end game จะเป็นแบบนี้ซึ่ง จะไม่เหมือนใครในโลกนี้
ครับ ในช่วงสุดท้ายของผมอยากจะถามว่า ทั้งหมดทั้งมวลในประสบการณ์ที่ทำงานพี่ดุงมาหลายๆสิบปีเนี่ยนะฮะ อะไรคือ passion ที่พี่ดุงมักจะมีครีเอทีฟต่างๆที่ไม่เหมือนใครแล้วก็พี่มองว่า passion อ่ะมันกว้างขนาดไหน
คำว่า passion นี่มันกว้างมาก เรามอง passion กับทุกอย่างที่เราชอบทำ
ครับ
คือสิ่งแรกที่พี่อยากจะแนะนำก็คือว่าเราต้องชอบก่อน
ครับ
ว่าเราอยากทำ
อืม
เพราะถ้าเราไม่อยากทำเนี่ย เราจะไม่เกิด passion
ครับ
เลย
ครับ
ถ้าเราชอบและมันสนุกกับมันเนี่ย passion มันเกิดขึ้นเอง อย่าคิดถึงเรื่องแค่เงิน เงินเนี่ยบางทีมันมาช้านะจะตามมา แต่ passion เป็นตัว drive ก่อน
อืม
โดยเฉพาะสมัยนี้ วัยรุ่นสมัยนี้ไม่อยากทำงานบริษัท corporate แล้ว
ครับ
ทุกคนอยากจะมีเป็นตัวของตัวเอง independency ฉันอยากจะทำเนี่ย อย่าลืมว่าอันนั้น is fine เพราะในการเรียนรู้ก็จะเปลี่ยนไป มหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีความหมาย
ครับ
เท่ากับสมัยก่อน
ครับ
เพราะอันเมื่อก่อนเขาจะมี credential เป็น degree ใช่ไหม
ครับ
มีสันไอ้บัตรแล้วก็ไปบอกว่าฉันจบที่ไหนมาอะไรสมัยนี้มันเปลี่ยนไปหมดละ
ครับ
เพราะฉะนั้น passion ที่อยากจะทำถ้า you ชอบทำจริงๆเนี่ยและ you drive จริงๆเนี่ยพี่คิดว่าโอกาสสำเร็จเนี่ยมันจะมีเพราะเราจะแสวงหาไง
ครับ ครับ
เราจะแสวงหาตรงนี้ของพี่ passion มีหลายแบบมาก passion เล่นดนตรี
ครับ
พี่ก็เล่นกีตาร์บ้าบอคอแตก อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ช่างแม่ง who cares
ครับ
เราทำเพื่อตัวเราเองอ่ะเราชอบอ่ะเราก็เล่นไปแผ่นเพลงไป
ครับ ครับ
แต่งเพลงเรียกว่า
ครับ
passion ในการทำงานนะ passion ในการทำงานของพี่คือ ถ้าพี่อยากทำพี่ถึงทำถ้าหมด passion I ก็เลิก
ครับ
เหมือนกับที่บอกนกแอร์
ครับ
พอ passion ไม่มีทำไปมันก็
มันเหมือนไม่มีจิตวิญญาณแล้ว
ไม่สนุกแล้วอะ
ครับ
ทำไปก็เหนื่อยบ่นทุกวันไม่อยากทำเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน
ครับครับ ครับ
เราออกมาอยากทำ travel
ครับ
เราก็ทำ travel
โอ้แล้วนี่น่าจะไปไกลระดับโลก
ใช่ไหม ก็ passion ของเราคือต้องการจะ drive ไปตรงนั้น ซึ่งอายุเรามากขึ้นทุกวันนะ
ครับ
แต่เราก็ keep it young อะ
ครับ
คือ push to the limit ตลอดเวลา
อืม
passion ที่จะช่วยประเทศ เราก็ push ไปกับรัฐบาลถูกไหม
ครับ
เราก็ใส่เข้าไป เขาชอบหรือไม่ชอบอีก that's irrelevant to me ถือว่าเราได้ช่วยละ
ครับ
โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
อืม
<coughs> ไปตรงนี้
ครับ
แต่ในทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาช่วยเราเองอะ
อืมครับ
หนึ่งเรารู้จักคนมากขึ้นถูกไหม
ครับ
สองเราเข้าใจธุรกิจมากขึ้น เราเข้าใจ environment มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาช่วยเราในการทำงานหรือจะเป็นใช้ชีวิต แล้วก็ passion ในการเลี้ยงลูกเหมือนกัน
โอ้น้องดี
เราก็ใช่น้องดีๆ น้องจีดีเราก็ใช้ passion ของเราเนี่ยใส่เข้าไปในที่เขา เขาเองก็เริ่มได้ reflection จาก passion ของเรา
ๆอืม
เขาก็ตอนนี้ก็แบบ creative มากอะไรของเขาเนี่ย
ตอน
ไปทางหนึ่ง
ตอนนี้ทราบว่ามี passion อันล่าสุดก็คือเล่นโดรน
โดรนนี้พี่ชอบมา2 ปีละ
อืม
ครั้งแรกก็ไปถ่ายที่ฮาวายพี่ไปที่ไหนก็ไปถ่ายอะ
ครับ
ชอบมาก
ฮะ
ตอนนี้ก็เลยมีก็ถ่ายเป็นแล้วอะก็วันก่อนก็ถูกตำรวจจับนะก็ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็แบบเขาก็รู้ว่าเป็นพี่อะคือเราก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย
ครับ
เราจะ make sure ว่ามันทุกอย่างมันมีกาลเทศะในการโปรโมทประเทศไทยอะ objective ของเราคือโปรโมทประเทศไทยอะ
ครับ ครับ
เราไม่ได้ต้องการจะไปทำให้มันเสียหายที่ไหน
โอ้โหเหมาะมากๆกับช่อง Thailand Geographic ที่ทำตอนนี้
อืม
วันนี้ผมอยากจะสรุปง่ายๆว่า Marketer ระดับประเทศเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาแค่ภายในวันไม่กี่วันนะครับ แต่ Marketer ที่ต้องถูกยอมรับในระดับประเทศหรือระดับโลกเนี่ยต้องผ่านงานมามากมายหลายแบบ แล้วก็กล้าที่จะทำนะครับลุกออกมาจากที่ในกรอบเดิมๆนะครับ วันนี้พี่ดุงพาทีสารสินแล้วก็เป็นเจ้านายเก่าของผมด้วยให้ความรู้เยอะแยะมากมายนะฮะ ก็อยากจะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมช่วงสุดท้ายไหมครับพี่ดุง
มีครับก็คือใครอยากทำอะไรใช้ passion ตัวเองก่อน ถ้าไม่ชอบอย่าทำ ถ้าชอบอัดให้เต็มที่ เราตอนนี้กำลังอายุน้อยๆอยู่เนี่ย น้องอาจจะอายุแค่16 17 18นะ ลุยเลย ลุยไปเลยอย่าคิดถึงเรื่องแค่จะ เงินเท่าไหร่ถ้าตัดไปถ้าทำสมมุติว่ายังอยู่กับพ่อแม่ด้วยนะ พ่อแม่คือค่าใช้จ่ายอยู่ ใช้เงินเนี่ยลงไปกับ passion ตรงนี้ แล้วพี่คิดว่าจะดีขึ้นจะดีแน่ๆโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ดุงครับ เดี๋ยวมีขอ งที่ระลึกมอบให้พี่ดุงนิดนึงครับ
มีของลึกๆด้วยเหรอโอ้
มีของที่ระลึกด้วยครับจาก
ว้าว
Thailand Geographic นะครับเดี๋ยวเปิดได้เลยนะครับพี่ข้างใน
โอเคโอเคโอเคอะไรอะ What is in here? โอ
อ้าวกล้องกล้องกล้องครับหยิบออกมาได้เลย
้ กล้อง
ครับพี่
my god พี่ฟูจิใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เคยทำโฆษณาให้กับอักฟาสมัยก่อน
<laughs> ครับครับ
คือกล้องแบบนี้นะครับไม่เคยเห็นมาหลายปีแล้วนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็น unique นิดนึง
นี่เอากับ เดี๋ยวนี้มีขายแล้วเหรอ
มีครับมีครับแล้วก็ทางเราก็จะเน้นเรื่องการที่ทำภาพทีนี้พี่มี symbolic อันหนึ่งที่พี่ดุ๋มต้องทำให้กับรายการเราเป็นประเพณี
โอเค โอเค
ต้องทำท่า Thailand Geographic ตัวนี้ครับ
โอเค
ทำท่า capture ให้นิดนึงกับทางกล้องครับ
ตามนี้แหละอู้ Happy Photography นะ
นี่นะครับ
ท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยว
มือขวาขึ้นทางนี้ครับพี่ดุ๋ม
นี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ไงนี่ไง
โอเคแล้วพี่ดุ๋มข้างไหนครับมือขวาข้างบนครับ
อีกด้านหนึงครับ
โอเคแค่นี้ใช่ใช่โอเค
โอเค อ๋อนี่คือเป็น symbol ของโยนเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นสำหรับผู้ director นี่เขาทำ
โอเคครับ
หามุมกล้องใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ
ทุกคนย่อมมีมุมมองของตัวเอง มองตามกล้องนิดนึงครับรอๆเลยครับเดี๋ยวผม move เร็วหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้เท่มาก
กับประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบนับไม่ถ้วน ของบุคคลที่เป็นระดับไอคอน ระดับนักการตลาดของประเทศ ได้ส่งพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับ อย่างที่คุณพาทีได้กล่าวกับเราไว้ว่า ถ้าพี่จะทำอะไรต้องไม่ธรรมดา ถ้าพี่จะทำอะไร ต้องไม่ปกติ ติดตามชม My Passion ในช่อง Thailand Geographic ได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ